สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่บลูบอลเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม 2569 ฮะ พรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานกันตามปกติแล้วนะครับ ใครที่เดินทางเข้ากรุงเทพก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะฮะ สู้ๆนะครับสำหรับปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้วครับ แนวทางของเราในค่ำคืนนี้ฮะจัดให้ชิวๆ5คู่นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้ง 5 คู่เลย จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างตามหน้าปกคลิปเลยครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่ YouTube บลูบอลเด็ดและช่อง TikTok บลูบอลเด็ดครับอีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะ ฝากแอดไลน์ไปด้วยครับที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 ฮะ แอดกันเข้ามาฟรีๆครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ คู่แรกครับ เอเวอร์ตันเปิดสนามฮิลดิคินสันสเตเดียมรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ด เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ 4 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเอเวอร์ตันต่อ 0.25 -5 คาดการผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 11,985 คน ให้เจ้าบ้านเอเวอร์ตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 46%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 29% นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 25% ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะเริ่มที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนเจ้าป่าฟอเรสต์นะครับ ชนะมาได้ 0-2 รอง 0.5 กินเต็ม เสมอเบอร์ลี่ 0-0 ครับ เกมเยือนพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่ง แพ้อาร์เซนอลนะฮะ 0-1 เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 1 ลูกจบเจ้า แพ้เชลซี 2-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.75 เสียครับ และชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 กินเต็มฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 11 เสียไป 10 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือน เกมล่าสุดนะฮะ เปิดบ้านเจ้าจืดเสมอสเปอร์ไป 0-0 นะฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่ง ชนะบอร์นมัธ 4-1 นะครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 กินเต็ม ชนะวูฟ 0-2 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็มครับ ใครก็แพ้วูฟกันวะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ 2-0 ฟุตบอลคาราบาวครับ รอง 1 ลูกเสียครับ และเสมอลีด 1-1 เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่ง ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 7 ยิงได้ 8 เสียไป 16 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกของคู่นี้นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 10 เกมนะฮะ เอเวอร์ตันชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 4 นัด เสมอกันในเวลา 4 นัด ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับ เอาชนะเอเวอร์ตันได้ 2 นัดเท่านั้นเองครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 เชื่อว่าเจ้าบ้านเอเวอร์ตันจะเก็บ 3 คะแนนในรังเหย้าตัวเองได้แบบไม่ยากนัก เพราะ line up เกมล่าสุดที่บุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ถือว่าเป็นชุดที่ผสมผสานและลงตัวได้อย่างน่าประทับใจมากครับ ทั้งการออกสตาร์ทของเมอร์ลินโลที่เจ็บยาวแต่ตอนนี้ลงเล่นได้แล้ว หรือจะเป็นทีมอิโลจีบูนัมกับเจมส์การ์เนอร์ครับ ที่จับคู่แพ็กแดนกลางได้เนียนกริบ เกมนี้ไม่ง่ายครับที่ฟอเรสต์จะบุกมาลุ้นขอแต้มกลับออกไป เมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมต่างๆ แนะนำว่าอยู่ต่อเอเวอร์ตันไปเลยครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้เอเวอร์ตันครับเจ้าบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนไป 1-0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำนะฮะ คู่ที่ 2 เจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดสนามคาเวนคอสเทจรับการมาเยือนหงแดงลิเวอร์พูลเวลาคิกออฟของคู่นี้ 4 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูก ใครจะชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 29,270 คน ให้เจ้าบ้านฟูแล่มมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 14% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 21% ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 65% ครับ ไหวเปล่า ย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านฟูแล่มนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะฮะ ตีเสมอมาได้ 1-1 รอง 0.25 ได้ครึ่ง ชนะเวสต์แฮมนะครับ 0-1 เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอกินเต็ม เปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ครับ บอลราคาเสมอกินเต็มครับ แพ้นิวคาสเซิล 2-1 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลคาราบาวครับ รอง 0.75 เสียครึ่ง และชนะเบิร์นลี่ 2-3 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็ม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 15 เสียไป 10 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของหงแดงลิเวอร์พูลผู้มาเยือนฮะ นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเจ้าจืดลีดนะครับไป 0-0 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1.25 เสียครับ เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันนะฮะได้ 2-1 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1.25 กินเต็ม ชนะสเปอร์เกมเยือนครับ 1-2 พรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็ม ชนะไบรตัน 2-0 ครับเกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ 0.75 กินเต็ม และบุกไปชนะอินเตอร์มิลาน 0-1 ครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรอง 0.5 กินเต็มครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 15 เสียไป 16 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกของคู่นี้ครับฟูแล่มเอาชนะลิเวอร์พูลไป 4 นัดเสมอกันในเวลา 4 นัด ด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะฟูแล่มไป 12 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นฟูแล่มหากได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเอง พวกเขาก็คือทีมตึงๆ 1 ทีมเลยก็ว่าได้ฮะ ด้วยผลงานชนะ 5 จาก 8 เกมเหย้าท้ายในลีกแพ้ไป 3 และซัดรวมกันทั้งสิ้นกว่า 16 ประตูเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอครับเกมล่าสุดบุกเจ๊าคริสตัลพาเลซ 1-1 และกำศึกลอนดอนดาร์บี้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลเพิ่งเปิดลังทำได้แค่เจ๊ากับลีดไป 0-0 แบบที่รูปเกมไม่มีอะไรดีเลยฮะ เกมรุกการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายแทบนับครั้งได้ แถมจ่ายบอลเสียจ่ายบอลพลาดหรือเลี้ยงติดก็มีเพียบ ดีหน่อยที่เกมรับยังรักษามาตรฐานได้ดีเยี่ยมครับ ครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัย ผมว่าไม่น่าไหวอะฮะ แนะนำว่าอยู่รองฟูแล่มราคา 0.5 ดีกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ฟูแล่มเปิดบ้านเสมอเดือดลิเวอร์พูลไป 2-2 อัตราความมั่นใจ 7.5 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 3 สาลิกาดงเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ 4 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อ 0.75 ใครจะชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 14,393 คน ให้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 54%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 26%นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20%ครับ ฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ เกมที่แล้วบุกไปชนะเบอร์ลี่มาได้ 1-3 ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1 ลูกกินเต็ม แพ้แมนยูนะฮะ เกมเยือน 1-0 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอเสียครับ เปิดบ้านเสมอเชลซี 2-2 ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอจบเจ๊า ชนะฟูแล่ม 2-1 นะครับ ฟุตบอลคาราบาวครับ ต่อ 0.75 เสียครึ่ง และแพ้ซันเดอร์แลนด์ 1-0 ฮะ เกมเยือน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียนะฮะ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 16 เสียไป 12 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคริสตัลพาเลซผู้มาเยือนฮะ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟูแล่ม 1-1 ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่ง แพ้สเปอร์ 1-0 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครับ บุกไปเสมออาร์เซนอล 1-1 นะฮะ ฟุตบอลคาราบาวครับ รอง 1 ลูกกินเต็ม แพ้ลีดครับ 4-1 เกมเยือนพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอเสียครับ และเสมอ QPS 2-2 เกมเยือน ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบลีกเฟสต่อ 1.5 เสียฮะ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 12 เสียไป 9 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกของคู่นี้นะฮะ นิวคาสเซิลครับชนะคริสตัลพาเลซไป 10 นัด เสมอกันในเวลา 9 นัด ส่วนคริสตัลพาเลซครับเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 5 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านนิวคาสเซิลจะสามารถเก็บ 3 คะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนัดล่าสุดปลดล็อกบุกถล่มเบิร์นลี่มา 1-3 เรียกคืนความมั่นใจกลับมาเต็มระบบ อย่างไรก็ดีครับ พวกเขามีสถิติเกมเหย้าในลีกที่โหดจัดอยู่แล้ว ด้วยการชนะ 4 จาก 6 หนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครเสมอ 2 และยิงรวมกัน 12 ลูกเน้นๆ สวนทางกับทีมเยือนคริสตัลพาเลซครับที่ตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงหลังพ่าย 3 จาก 4 เกมลีกที่ผ่านมาแบบไม่ชนะใครเสมอ 1 และโดนถลุงแนวรับยับเยินรวมๆกว่า 9 ตุงฮะ ดูทรงแล้วหากต้องรับมือกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งในบ้านและโมเมนตัมกำลังมา บอกได้เลยว่าดูไม่จืดแน่ๆครับ ที่เด็ดบอลต่อนิวคาสเซิลราคา 0.75 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป 3 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 7.5 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 4 สเปอร์เจ้าบ้านเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับการมาเยือนซันเดอร์แลนด์ครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ 4 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเจ้าบ้านสเปอร์ต่อ 0.5 ใครจะชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 17,544 คน ให้เจ้าบ้านสเปอร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 48% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 23%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 29%ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านสเปอร์นะฮะ นัดล่าสุดบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอมา 0-0 รอง 0.25 ได้ครึ่ง บุกไปชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.25 กินเต็ม เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล 1-2 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.5 เสียครับ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 นะฮะ เกมเยือน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอเสียครับ และเปิดบ้านชนะสลาเวียปาร์ค 3-0 ครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 1.25 กินเต็ม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 5 ยิงได้ 11 เสียไป 11 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของซันเดอร์แลนด์ผู้มาเยือนฮะ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-0 นะฮะ รอง 1.25 กินเต็ม เสมอลีด 1-1 ครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอจบเจ้า เสมอไบรตัน 0-0 ครับ เกมเยือนพรีเมียร์ลีกรอง 0.5 กินเต็ม ชนะนิวคาสเซิลนะฮะในบ้าน 1-0 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.25 กินเต็ม และแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-0 ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมเยือนรอง 1.75 เสียนะฮะ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 4 เสียไป 10 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 15 นัดนะครับ สเปอร์ครับชนะซันเดอร์แลนด์ไป 10 นัด เสมอกันในเวลา 4 นัด ส่วนซันเดอร์แลนด์ครับเอาชนะสเปอร์ได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองฮะ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 ทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ครับไม่ได้มาเล่น ๆ แน่นอน เพราะว่าเขากำลังมั่นใจจัดหลังเปิดลังเจ๊าแมนซิตี้ 0-0 ชนิดล็อกถล่มแผ่นดินทลาย ชิบหายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ หลังสร้างความปั่นป่วนและปวดขมับให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแบบเต็มขั้น แน่นอนว่าโมเมนตัมช่วงนี้กำลังมาดีและแพ้ยากต่อเนื่องเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้ว ขณะที่เจ้าถิ่นสเปอร์นัดล่าสุดบุกเจ้าเบรนท์ฟอร์ด 0-0 ไม่ได้ถือว่าเสียหายมากนัก เพราะคู่แข่งก็จัดว่าเข้มเต็มพิกัดเหมือนกันทว่า 4 เกมลีกท้ายพวกเขากำชัยได้แค่คราเดียวเท่านั้นเสมอ 1 แพ้ 2 และยิงได้เพียง 2 ลูกอีกด้วยครับ ดูจากสภาพความมั่นใจตอนนี้คงจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยลำบาก ขอแนะนำว่าอยู่รองซันเดอร์แลนด์ราคาครึ่งลูกดีกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะซันเดอร์แลนด์บุกยันเสมอสเปอร์ 0-0 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์ต่ำนะฮะ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนเชลซี เวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลแมนซิตี้ต่อ 1 ลูก-5 คาดการผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob 64,664 คน ให้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 49% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 22%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเชลซีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 29%ครับ ฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียนะฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์นะฮะเสมอมา 0-0 ต่อ 1.25 เสียครับ บุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-2 นะฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1 ลูกจบเจ๊า เปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 3-0 ครับพรีเมียร์ลีกต่อ 2 ลูกกินเต็ม เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ครับ ฟุตบอลคาราบาวครับต่อ 1 ลูกกินเต็ม และชนะคริสตัลพาเลซ 0-3 นะฮะ เกมเยือนพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงได้ 25 เสียไป 6 ประตูครับ ด้านฟอร์มของเชลซีผู้มาเยือนครับ นัดล่าสุดนะฮะ เปิดบ้านเสมอบอร์นมัธ 2-2 พรีเมียร์ลีกต่อ 1 ลูกเสียนะครับ แพ้แอสตันวิลล่านะฮะคาบ้าน 1-2 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 เสียครับ เสมอนิวคาสเซิล 2-2 ฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอจบเจ๊า ชนะคาร์ดิฟ 1-3 นะครับ เกมเยือนฟุตบอลคาราบาวครับต่อ 1.25 กินเต็ม และชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ 0.75 กินเต็มครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 9 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 17 เสียไป 10 ประตูฮะ สถิติ Head to Head การเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกของคู่นี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเชลซีไป 26 นัด เสมอกันไปในเวลา 6 นัดนะครับ ส่วนเชลซีเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 12 นัดแค่นั้นเองครับ คมมิด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 แม้ล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำได้เพียงบุกเจ๊าซันเดอร์แลนด์ 0-0 ทว่าพวกเขาก็ยังอยู่บนเส้นทางไร้พ่ายและกำชัยได้ถึง 8 ครั้งเลยทีเดียวฮะ แถมสถิติในฐานะเจ้าถิ่น 8 เกมลีกที่ผ่านมาก็คว้าชัยรวดและยิงรวมกันทั้งสิ้นกว่า 25 ประตูอีกด้วย ฉะนั้นหายห่วงเรื่องคุณภาพและความมั่นใจไปได้เลย สวนทางกับเชลซีครับที่ตอนนี้ไม่มีใครกุมหัวเรืออย่างเป็นทางการหลังโชว์ฟอร์มแย่ไม่ชนะใครมา 3 เกมลีกซ้อนเสมอ 2 แพ้ 1 และเสียไปถึง 6 ตุง ดูทรงแล้วจากสภาพนี้จะฝากความหวังให้ยื้อแชร์แต้มหรือพ่ายไม่ขาดลำบากเหลือเกินครับ มีทรงโดนถลุงถังขี้แตกสูงมากฮะ ที่เด็ดบอลต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา 1 ลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป 3-1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม 2568 ครับ จัดพรีเมียร์ลีกจุกๆให้ 5 คู่นะครับ คลิปหลักแล้วก็จะมีคลิปช็อตบอลเดี่ยวอีก 2 คู่นะฮะ ฝากเข้าไปกดติดตามรับชมด้วยนะครับ เราสรุปกันเลยดีกว่าว่าผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้างและลงสกอร์ให้เท่าไหร่ครับ คู่แรกครับเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเปิดสนามฮิลดิคินสันสเตเดียมรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ด เกมนี้เจ้าบ้านเอเวอร์ตันต่อ 0.25 ผมให้เอเวอร์ตันชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 1-0 นะฮะ กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำ คู่ที่ 2 ฟูแล่มเปิดสนามคราเวนคอสเทจรับการมาเยือนลิเวอร์พูล คู่นี้ผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลบุกมาต่อครึ่งลูกนะครับ ผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไป 2-2 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 3 นิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนคริสตัลพาเลซเกมนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อ 0.75 ผมให้นิวคาสเซิลชนะคริสตัลพาเลซไป 3-1 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 4 สเปอร์เจ้าบ้านเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับการมาเยือนซันเดอร์แลนด์ครับ เกมนี้เจ้าบ้านสเปอร์ต่อครึ่งลูกนะครับ ผมให้สเปอร์เสมอซันเดอร์แลนด์ไป 0-0 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสกอร์ต่ำครับ และคู่ที่ 5 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนเชลซี เกมนี้แมนซิตี้ต่อ 1 ลูกนะครับ ผมให้แมนซิตี้ชนะเชลซีไป 3-1 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงครับ สถิติและแนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะฮะ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหน เชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะฮะ หากคุณเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามเราด้วยนะครับที่ช่อง YouTube บูบอลเด็ดและช่อง TikTok บูบอลเด็ดครับ ฝากแอดไลน์ไว้ด้วยนะฮะที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนที่ @boo789 แอดกันเข้ามาฟรีๆฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับวันนี้วันเกิดใครก็ขออวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาครับ ไม่เจ็บไม่จนฮะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการครับสำหรับปีใหม่นี้นะฮะและท่านใดที่กำลังเดินทางอยู่นะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับกลับไปทำงานที่เรารักให้มีความสุขนะฮะปีนี้ขอให้สู้ๆนะครับปีที่ผ่านมาก็ทิ้งมันไปมีความสุขกับการใช้ชีวิตให้มากๆครับค่ำคืนนี้เวลาของเราหมดแล้วฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับโชคดีแล้วกัน